งำงำงำอาหารวันนี้อร่อยชะมัดเลยนะโบ
บู บู
นี่เขาเรียกว่าเมนูอะไรหรอ
บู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 
อะไรอะโบโบบีโบโบโบน่ะ
โบบอกว่าเป็นเมนูไข่ดาวทอดแฮมแล้วก็อะไรเนี่ย
ไข่ดาวทอดแฮมงั้นเหรอ
น่าจะเป็นไข่ดาวกับแฮมและขนมปังอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้อร่อยมากเลยแล้วนั่นน้ำซุปอะไรอะ
อ๋อซุปเห็ดนะพี่ฝน
ซุปเห็ดทัฟเฟิลเลยเหรอ
ใช่ที่ไหนเห็ดที่งอกในห้องน้ำนั่นแหละ
ฮะอะไรนะเห็ดที่งอกในห้องน้ำ
บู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 
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยป้าเหมียว
ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วย
ช่วยเจ๊คนสวยเดินข้ามถนนด้วยค่ะเดือดร้อนมากเลยเนี่ย
ช่วยตำรวจด้วยครับตำรวจเครียดมากตอนนี้
แย่แล้วค่ะหัวหน้าตอนนี้ที่ป้อมของพวกเราเนี่ยเดือดร้อนสุดๆไปเลยค่ะ
ต้องรีบไปหาพวกนั้นแล้วเร็วเข้าอาจารย์มะเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับอาจารย์มะเหมียวตอนนี้ที่ห้องแลบของผมทำงานไม่ได้เลยครับ
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนตอนนี้พวกเราถึงแล้วนี่นะมะเหมียว
ไปเลยครับอาจารย์มะเหมียว
ตามมานะตามมามะเหมียว
ตามไปแล้ว
พี่ฝนครับพี่ฝนพี่ฝนครับพี่ฝน อยู่หรือเปล่าเนี่ยมะเหมียว
เขาน่าจะอยู่นะไฟเปิดอยู่นี่นา
ตกลงต้องเรียกพี่ฝนแล้วเรียกหนูฝนกันแน่นะมะเหมียว
ผมเรียกหนูฝนนะครับอาจารย์มะเหมียวจะเรียกพี่ฝนก็ได้นะครับ
เอาทุกคนครับทุกคนครับตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนมีใครอยู่บ้านหรือเปล่า ก๊อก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  อยู่บ้านกันไหมครับ
ใครมาเคาะประตูข้างหน้าพี่ฝนกำลังกินข้าวอยู่เนี่ย
บ้านพี่ฝนเหรอ
อ้าวก็นี่เราอยู่บ้านพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
เคาะข้างบ้านหรือเปล่า
เออเคาะข้างบ้านได้ยินขนาดนี้เลยได้ไงอ่ะ
เออใช่ บ้านพี่ฝนจริงๆด้วย
ออกมาหน่อยครับผม
ออกมาได้แล้วครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นข้างนอกอ่ะพี่ฝน
ดูท่าทางน่าจะมีใครเรียกพี่ฝนจริงๆด้วยล่ะ
งั้นพี่ฝนก็ออกไปดูก่อนดิ
ก็ได้ก็ได้เก็บไว้ให้ฉันกินด้วยนะปุ๊กปิ๊ก
อาจารย์ใครจานมันอยู่แล้วนี่นะ
ใครมาเรียกพี่ฝนข้างหน้าบ้านนะ
เร็วเข้าครับ
ใครเนี่ยโอ้อะเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยนี่นา
เร็วเข้าครับทางนี้ครับ
ทำไมมืดเฉยเลยอะ
มีอะไรอ่ะพี่ฝน
อยู่ดีๆท้องฟ้าก็มืดเฉยเลยอะ
อ้าวแล้วมืดได้ไงอ่ะ
โบ
บู
ท้องฟ้ามืดเฉยเลย
บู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 
ปุ๊กปิ๊ก ใครมาเรียกฉันหน้าบ้านเนี่ย
นั่นไงเต็มไปหมดเลยน่ะ
โอ้อะเดี๋ยวว่าจริงด้วย ทางนี้จ้าทางนี้พวกเราได้รับความเดือดร้อนมากเลยนะจ้า
โอ้โหกว่าจะออกมากันได้นะเนี่ย
มีอะไรกันงั้นเหรอคะ
คือว่าตอนเนี้ยที่เมืองเราอ่ะผีกำลังระบาด
ผีระบาดงั้นเหรอ
ใช่แล้วออกตามหลอกหลอนไปทั่วเมืองเลย
ใช่แล้วล่ะครับมาเหมียวตอนเนี้ยผีออกอาละวาดทั่วเมืองเลยฉันขายของไม่ได้เลยมาเหมียว
ทำไงกันดีอะพี่ฝนผีออกมาอาละวาดเนี่ย
ฉันก็เดินข้ามถนนไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
บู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 
โบว่าไงหรอ
โบบอกว่าผีมีซะที่ไหนล่ะในเมืองเนี่ย
ฮะ ผีมีซะที่ไหนมีสิโบ
บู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 
ตกลงมีหรือไม่มี
โบบอกว่าคนพวกนี้กลัวไปเองหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่หวนกันไว้ก่อนดีกว่าคราวที่แล้วอ่ะนะเราเคยเป็นนักปราบผีมาก่อนจำได้หรือเปล่า
คราวที่แล้วคือคราวที่ไหนเนี่ย
นู่นคราวที่แล้วปู๊เลยปีที่แล้วนู่น
ปีที่แล้วเลยเหรอพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่ฝนขอเปลี่ยนร่างเป็นนักปราบผีแป๊บหนึ่งก่อนนะ
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนยังไงอะ
เดี๋ยวพี่เอกไปรอข้างนอกก่อนดีกว่า
เอาเหรอ
ใช่รอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง ฮึบ ชุดนักปราบผีอยู่ไหนนะปุ๊กปิ๊ก
ไม่รู้ว่าก็อยู่ในลิ้นชักนั่นนะเปล่า
ลิ้นชักตรงนี้งั้นเหรอ
ลิ้นชักที่2นับจาก4ขึ้นไปทางซ้ายบนน่ะ
ไม่ต้องแล้วปุ๊กปิ๊กฉันเจอแล้ว
ช้าจริงๆเลยเร็วๆเข้า
เบอร์นี่ไงชุดนักปราบผีของฉัน
ชุดนักปราบผีเนี่ยนะ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยชุดของพี่ฝนน่ะเสื่อม
อ้าวแล้วจะปราบยังไง
<laughs> เราจะต้องไปรับน้ำมนต์ที่วัดก่อน
อ๋อนึกว่าจะเอาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องเราต้องไปรับน้ำมนต์ที่วัดก่อนมาเร็วเข้า
แล้วดูยันพี่ฝนดิ
ไม่เหรอ
ทำไมไม่มีตัวหนังสือเลย
<laughs> ก็บอกแล้วตอนนี้ชุดเสื่อมไปหมดแล้ว
แล้วเราจะปราบผีได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะอาจารย์มะเหมียวรออยู่ที่นี่เดี๋ยวพวกเราจะไปที่วัดไปรับน้ำมนต์แล้วก็ยันอันใหม่ก่อนดีกว่า
หมายความว่าพอเราไปที่วัดแล้วเราก็จะสามารถปราบผีได้เหรอ
ใช่แล้วเราไปรับพรก่อน
ไปรับพรเนี่ยนะ
ใช่แล้วเราไปรับพรแล้วก็ไปซื้อยันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมเหรอ
ทำไมจอร์จกับมานียังเดินเล่นอยู่อีกอะ
<laughs> สองคนนั้นเขาชอบเดินเล่นตอนกลางคืนไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้มัน 2 ทุ่มหรือ2 โมงเนี่ย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเจอแล้ว
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่ฝนขอพรจากเทวดาแมวตรงนี้ก่อนนะ
เทพแมวเนี่ยนะ
ใช่แล้วเทพแมวตรงนี้แหละ
อ้าวขอเลย
เอาละนะเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเป็นนักปราบผีคอยช่วยเหลือคนในเมืองซากุระขอพรหน่อยนะคะ
ขอพรด้วยตังค์5 บาทเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ก็ได้อยู่หรอก
เรียบร้อยแล้วได้รับพร
นี่รอฉันด้วยดิ
แต่ก่อนที่จะไปนะเราจะต้องมีอันนี้ด้วย
อะไร
ยันปราบผี
ก็ยันของพี่ฝนก็มีแล้วไง
มีไม่พอตัวหนังสือไม่เรียบร้อย
แล้วไงต่อ
ต้องมาซื้อยันปราบผีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอซื้อยันปราบผีหน่อยค่ะ
ยันปราบผีละจ้า
ใช่แล้วเขาบอกว่าในเมืองมีผีเยอะมากเลยอะค่ะ
อ๋อนี่เลยไม่แพงนะ
ฮะไม่แพงจริงๆด้วย
ใช่แล้วแพ็คละ1,000เอง
มาเร็วตอนนี้พี่ฝนพร้อมแล้ว
ไปได้เลยนะวันนี้ฉันเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายเหรอคะ
ฉันจะไม่รับงานนอกนะวันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนรับงานนี้เองก็แล้วกัน
โอ้ได้ตังค์ 3,000 แล้วฉันไปแล้วนะ
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กโบพี่เอกเราจะไปปราบผีในเมืองซากุระ
ว่าแต่ว่า รู้หรือเปล่าว่าต้องไปปราบตรงไหน
ไม่รู้หรอก
อ้าว <laughs>
เดี๋ยวเราแวะที่นี่ก่อนก็แล้วกัน
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว ก็ผอ.เขามาจากโรงเรียนไม่ใช่หรอ
แต่ว่าเจ๊บอกว่าที่ไฟแดงไม่ใช่เหรอ
ที่ไฟแดงเหรอ
เออ
เดี๋ยวอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นี่นะ
เอางั้นจัดการที่โรงเรียนก่อนแล้วกัน
ที่โรงเรียนตรงนี้ผีอยู่ไหนอ่ะ
ที่เนี่ยผีชุมสุดละ
จริงเหรอ
จริงดิ
เฮ้ย อยู่ดีๆก็ไฟดับ
นั่นไงวิ่งมานู่นแล้ว
วิ่งมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไหนอ่ะ
ทำไมวิ่งมาแปลกๆ
เดี๋ยวโบมานี่เร็วเข้าเดี๋ยว
บู
โบมานี่ก่อนเร็ว
โอ้โหนี่ผีหุ่นศิลปะเนี่ย
โอ้เราจะต้องตั้งหลักก่อนนี่นี่ไงยันปราบผีสีชมพูด้วย
โอ้ย แล้วพี่ฝนบินไปคนเดียว ช่วยด้วย
ปุ๊กปิ๊กนายเกาะฉันไว้นะ
รู้แล้วล่ะนะ
โบไปไหนแล้วโบ
บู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 
โบวิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้ว
พี่ฝน
ทำไมอ่ะ
เคลี้ยงให้มันโดนผีดิ
พี่เอกก็หลบไปก่อนนี่
จะหลบได้ยังไงนี่โดนทั้งผีทั้งคนเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปตรงอื่นเดี๋ยวผีก็ตามมา
เออไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
ปูเสือเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหลบให้หลบให้
หลบให้
หลบแล้วนี่ไงหลบมาทางนี้แล้ว
โทรตามหมอที
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอจัดการก่อนนี่แน่ฮึฉึบฮึฉึบนี่ไปก่อเรื่องความวุ่นวายเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าออกมาจากโรงเรียน
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้ว
แงะไปทีเร็ว
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะ
เออง่วงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้นอนไม่ได้นะ
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลทีดิ
อุ้มไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย
อุ้มไม่ได้ด้วยเหรอ
อุ้มไม่ได้อุ้มปุ๊กปิ๊กอยู่
วางฉันลงก่อนก็ได้
แต่ว่ามันไม่มีปุ่มให้อุ้มพี่เอกนี่นะ
แล้วพี่เอกจะไปยังไง
รอให้เช้าก่อนก็แล้วกัน
เช้าแล้วจะหายใช่ไหม
<laughs> ก็น่าจะเป็นไปได้นะน่าจะหายแล้วล่ะ
บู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 
เห็นมะ พอรอเช้าปุ๊บหายปั๊บแหละ
เฮ้ยเจ้าโบนี่วิ่งหนีไปหลบอยู่ในห้องพักครูเฉยเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนรถหายไปไหนอ่ะ
รถของเราอะเหรอ
ใช่แล้วหายไปเฉยเหรอ
หรือว่าผีจะขับไป
ผีขับรถพี่ฝนไปงั้นเหรอ
เป็นไปได้อย่างสูง
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลองกลับไปดูที่บ้านดูก่อนดีกว่าเผื่อผีเขาจะขับรถไปคืนที่บ้านเรา
งั้นก็รีบไปกันดีกว่าพี่ฝน
มาเร็วเบอร์เร็วๆเข้า
ดีใจออกนอกหน้าเหลือเกินนะเจ้าโบนะ
เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทางนั้นดูท่าทางไม่ค่อยน่าจะไว้ใจเท่าไหร่
หมายความว่าไงพี่ฝน
ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่
ฮะแล้วเจ๊ก็ไม่มาเดินแล้วเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะขอตรวจทางนี้ก่อนว่าเจ๊ยังมาเดินอยู่หรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ไม่มี
เจ๊ไม่มาเดินแสดงว่าเจ๊อยู่บ้านเราเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขายังไม่กลับบ้านกลับช่องกันอีกเหรอ
ปกติพวกนั้นเขากลับบ้านกันด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมีอะไรบางอย่างแปลกๆไปเลยอะ
มีอะไรบางอย่างแปลกไปคืออะไร
นั่นไงเห็นหลังคาสีชมพูนั่นหรือเปล่า
อ้าวแล้วบ้านใครอะนะ
บ้านไข่
นั่นน่ะดิ
บ้านพี่ฝนสีลุงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะนะแต่อันนี้มันไม่ใช่นี่นะ
ตกลงนี่บ้านใครกันแน่
ทำไมกลายเป็นสีชมพูอะ
เฮ้ยนี่ไงรถพี่ฝนอยู่นี่นะ
ชโยชโยชโย
ออกกลับมากันแล้วเหรอมะเหมียว
นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับอาจารย์มะเหมียว
ฉันได้ข่าวว่าพวกเธอปราบผีเรียบร้อยแล้วพวกเราก็เลยนี่เลยมอบบ้านหลังใหม่ให้เลย
พวกเราปรึกษากันอยู่ต้องนานนะว่าจะเอาสีอะไรดีเอาสีชมพูแล้วกัน
ตกลงนี่มอบบ้านหลังใหม่ให้กับพี่ฝนเลยเหรอเนี่ย
ดีจังเลยนะพี่ฝนนะ
รู้อย่างนี้ไปปราบผีตั้งนานแล้ว
นี่วางฉันลงได้แล้ว
เดี๋ยวต้องขอบคุณเขาก่อนความจริงแล้วไม่ต้องมอบบ้านหลังใหม่ให้ก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพวกเราชอบแล้วก็ยินดีมากเลยนะ
อ๋อแสดงว่าพวกเราเป็นคนดีแน่นอนแหละ
น่าจะใช่พี่ฝนเราเป็นคนดีและเก่งด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เป็นคนดีและเก่งด้วยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเก่งดีมีสุขเลย
เฮ้ยสุดยอดไปเลยนี่เขามีส้มให้เรากินด้วย
นี่ซื้อบ้านแถมส้ม
ถูกต้องเลย ว้าวมีชั้นสองด้วยนะเนี่ย
อันนี้น่าจะโอ้นึกว่าเป็นระเบียงไม่ใช่ระเบียงพี่ฝน
แล้วคืออะไรอ่ะ
เป็นห้องพักเลยเนี่ยดูดิ
โอ้พี่ฝนได้ห้องใหม่เลย
โอ้แลกกันไหม
มีทั้งโน้ตบุ๊กมีทั้งอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมมีทีวีด้วย
นี่นอนดูทีวีได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้สบายมากเลยเนี่ยอะไรนี่กระจกเหรอ
นั่นคือกระจกพี่ฝน
โอ้อย่างเท่แถมมีตู้เสื้อผ้า2 บานด้วย
ว่าแต่ว่า
ว่าไงเหรอ
บ้านหลังเก่าที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาได้ทำให้ด้วยเปล่า
หลังเก่าไหนอ่ะ
ก็ข้างในหลังเดิมนั่นไง
ข้างในหลังเดิมฮะเออใช่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถามเขาก่อน
ฮะ
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าข้างในบ้านเราได้ทำหรือเปล่า
ลองถามดูดิ
ทุกคนคะแล้วได้ทำบ้านหลังข้างในให้พี่ฝนหรือเปล่าคะ
ข้างในนั่นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ข้างในไม่ได้ทำอ่ะ
เอ้า <laughs> โห เสียดายจังเลยแต่ว่าไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็สวยมากแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้วพวกเราทำแค่หลังที่เพิ่มเติมขึ้นมากับเปลี่ยนหลังคาเป็นสีชมพู
โอ้สวยมากๆเลยมีห้องเพิ่มด้วยล่ะปุ๊กปิ๊ก
สุดยอดไปเลยอ่ะพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
บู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 